ผมบรรจบครับด้วยจากช่างลงทุน .com วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของงานเจียระไนราบกันนะครับงานเจียระไนราบ วันนี้ก็จะคุยเรื่องของก้อนตัวนี้นะครับก้อนตัวนี้เราเรียกว่าก้อนส่งถ่ายอำนาจแม่เหล็กนะครับเอาไว้ส่งถ่ายอำนาจแม่เหล็กจากตัวโต๊ะงานที่เป็นโต๊ะแม่เหล็กตรงนี้นะครับส่งผ่านไปยังที่งานนะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถวางงานโดยตรงกับโต๊ะงานได้นะครับในวันนี้เนี่ยก้อนส่งถ่ายอำนาจแม่เหล็กที่เป็นตัว V block นะครับมุม90องศามาดูตัวอย่างของการใช้งานกันนะครับ แล้วเราต้องการวางที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นที่จับยึดที่งานนะครับต้องการวางให้เป็นมุมลักษณะแบบนี้นะครับต้องการวางมุมเอียงมาเราก็ใช้ก้อนส่งถ่ายอำนาจแม่เหล็กนะครับซึ่งเราไม่สามารถไปวางกับโต๊ะงานโดยตรงได้นะครับถ้าเราต้องการวาง V block ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานนี้นะครับ เมื่อเราวางงานปุ๊บแล้วเราเปิดแม่เหล็กนะครับเปิดแม่เหล็กที่โต๊ะทำงานนะครับ ตอนนี้โต๊ะแม่เหล็กก็จะทำงานแล้วก็จะส่งแรงดึงดูดผ่านไปยัง ผ่านก้อนส่งไปอำนาจแม่เหล็กนะครับแล้วก็ส่งไปยังตัวชิ้นงานตอนนี้ชิ้นงานก็ จะแน่นไม่ขยับแล้วนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานก้อนนะครับแต่ถ้าต้องการความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก้อนส่งถ่ายอำนาจแม่เหล็กนี้จะ เมื่อส่งผ่านหน้าเหล็กแรงแม่เหล็กจะลดต่ำลงเล็กน้อยครับตัวความสูงของตัวก้อนเราก็สามารถที่จะ เอา หัวก้อนนะครับ เอาก้อนล็อกนะครับกั้นหัวกั้นท้ายนะครับ กั้นหัวกั้นท้ายแล้วจะแม่เหล็กไป ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็ ผมบรรจบช่างลงทุนของผมแล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของตัวก้อนส่งถ่ายมาได้เลยนะครับวันนี้ก็เพื่อนๆชาวช่างลงทุนช่างคนโรงงานก็คงได้ ข้อมูลนะเบื้องต้นเกี่ยวกับก้อนส่งถ่ายอำนาจแม่เหล็กนี้เอาไปประยุกต์ใช้กับงานต่างๆได้พบกันใหม่กับช่างลงทุน.com ในครั้งหน้าสวัสดีครับ